สวัสดีครับผม เดี๋ยวมื้อนี้ช่วงค่ำๆเขามีภารกิจนะครับผม เขาจะไป ถ่ายทำ ประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม ปี 2565 ภาคกลางคืนนะครับผม แอดมินกะบ่เคยไปภาคกลางคืนนะครับผม เดี๋ยวลองไปมื้อนี้ มันสิเป็นจังไดฝนสิตกค่ำเอาบ่ คอยติดตามชมนะครับผม Go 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 ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงอำเภอเขื่องในนะครับผม ในช่วง 17:37 น.ช่วงนี้รถอาจจะว่าติดนะครับผม พอเข้าไปในเมืองนะจะรถหลายนะครับทุกวันนี้ คนกำลังมุ่งหน้า สู่จังหวัดอุบลนะครับผม ด้านขวามือก็จะเป็นพระใหญ่เขื่องในนะครับผม เป็นพระพุทธรูปสวยงามมากครับผม องค์ใหญ่มาก เนี่ยเขามองจาก ตรงข้างทางนี่เห็นเลย เขาก็สวัสดีครับ ขอให้เดินทางปลอดภัยครับ ปกติแอดมินก็บ่ค่อยได้เข้ามา ตัวจังหวัดตอนยังมือแรงยังมันคืนนะครับผม นานนะ เนี่ยเพิ่งเข้ามาหลายปีละ ปกติก็มายังกลางเว้นซื่อๆครับผม เดี๋ยวไปชมบรรยากาศน้ำกัน ตอนนี้เขาก็ถึงศูนย์ราชการของอุบลแล้วครับผม ห้วยเจระแม่ กำลังจะ เข้าในตัวเมือง เดี๋ยวเขามาเบิ่งว่า ในตัวเมืองรถติดบ่ ของอุบลถนนข้างนอกมันจะกว้างอยู่นะครับผมแต่พอเข้าในเมืองถนนมันจะค่อนข้างแคบนะครับผม จะแตกต่างจากจังหวัดอื่นๆแน่ แถวๆนี้ก็เป็นห้วยจระแม่ แอดมินก็บ่ได้อัปเดตถนนของอุบลนานแล้วนะครับผม ด้านหน้าของเราก็จะเป็น อุโมงค์ทางลอดนะครับผม ตอนนี้ก็สร้างยังบ่แล้ว เดี๋ยวมาอัปเดตถนนเมืองอุบลนำกันเลยนะครับผม รถก็บ่ติดสามารถไปได้เรื่อย ตรงนี้ก็มีโรงแรมนะครับผมด้านซ้ายมือ ก็เฮ็ดน่าจะได้ 60-70% นะครับผม อุโมงค์ทางลอด เส้นนี้ก็เป็นเส้นเลี่ยงเมืองนะครับผม231โอ้โห แถวๆนี้ลาด ยาง เรียบกริบ เดี๋ยวก็จะมายูเทิร์นเข้าไปในเมืองนะครับผม โอ้ตรงนี้มี ร้านหมูกระทะ ตอนนี้แอดมินก็กำลังคิดอยู่ว่าจะไปจอดรถไว้ไสนะครับผม แถวๆงาน รถน่าจะติด คนก็ยูเทิร์นมากนะครับผม รถก็หลายๆแน่ช่วงนี้ เดี๋ยวจะ วนต้องมอง เห็ดอุโมงค์นี้นะครับผม ด้านหนาวเงาครับผม อุโมงค์ ค่อนข้างลึกนะครับผม บ่แน่ใจว่าฝนตกหนักๆนี่ สูบน้ำท่านบ่ <laughs> ก็ต้องมาเบิ่งเป็นสิทธิภาพนะครับผม โอ้ตรงนี้เป็นเนินสูงเลย เฮาสิ ออกเส้นรอบเมืองเลยนะครับผม เฮาสิบ่เข้าไปหอนาฬิกา ก็มีรถจากต่างจังหวัด มาเยือนหลายพอสมควรนะครับผม โอ้ตรงนี้ ฟังนั่งนี่เหมือนจะเรียบร้อยกว่าฟังนั่งหนุนแน่ เหลือแถวแถวกลางๆมั้งครับผม โอ้ตรงนี้มันยูเทิร์นได้ เดี๋ยวไป หน้าเส้นทันดีกว่า ตอนแรกว่าจะขึ้น ตรงซอยตรงนี้ แต่ว่าบ่ขึ้นแล้ว ตรงนี้ก็หน้าเซ็นทรัล โอ้รถหลายอยู่ครับ โรงแรมสั่ง ขึ้นแล้วตอนนั้นโอ้ ขึ้นหลายสั้นนะครับโรงแรม เซ็นทาร่า เขาก็จะเลี้ยวเข้าด้านข้าง ของเซ็นทรัลอุบล มาชมบรรยากาศ ก่อนวันแห่เทียนพรรษานะครับผม มื้อนี้กับวันแห่คือกัน แห่ภาคกลางคืนนะครับผม มื้อเช้าก็จะแห่ภาคกลางวัน ถึงตรง แยกโรงเรียนเบญนะครับผม ประปา ตอนนี้รถก็ ไปได้เรื่อยๆครับผมบ่ได้ติดหยัง ตรงนี้ก็หน้าโรงเรียนเบญ ในช่วงเวลา 6:13 น.โอ้เด็กน้อยนักเรียนจะฟ้อนมื้ออื่นมั้ง เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเขาก็มาแต่เช้าครับผม ก็ต้อง เที่ยวเอานะครับผม มันบ่ไกลปานใด รถทัวร์ใหญ่ก็หลายนะครับ ถนนเส้นนี้แคบครับ <laughs> แคบแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว เป็นเลนสวน โอ้ ตรงนี้ ตลาด โต้รุ่งโรงเรียนสามัคคี แอดมินบ่ได้มานานแล้ว แต่ก่อนสมัยแอดมินเรียนก็ จะมีตลาดอยู่ฝั่งทางพุ่นนะครับผม ตอนใกล้จะจบอยู่ปี3ปี4เขาย้ายมาตรงนี้แล้ว แต่ก่อนตอนเรียนเทคนิคนี่อยู่ฝั่งทางพุ่นครับผม โอ้ในเมืองรถบ่ติดปานใดครับผม เคลื่อนที่ได้เรื่อยๆ ก๋วยจั๊บ77อุบลนี่ก็จะเด่นเรื่องก๋วยจั๊บนะครับผม ส่วนมากมีตลาดก๋วยจั๊บเต็มเลย เดี๋ยวก็จะเลี้ยวขวาไปนะครับผม ไปทางไอ้ เรือนจำ รถทางตรงมาได้เลย เนี่ยก็ด้านขวาเป็นโรงเรียนสามัคคีนะครับผม โอ้ร้านส้มตำ ตรงนี้ก็จะมี ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ด อร่อยนะครับผม เขาเลี้ยวตรงนี้นี่ก็ เราต้องไปวน จอดอีกนะครับผม แถวๆนี้มีหม่องจอดแต่ว่าห่างไกล ต้องไปจอดใกล้ที่สุด ตรงนั้นก็พอมีอยู่ แต่ว่าก็ไกล แถวนี้ก็มีหม่องจอด นี่เด้นะ นาน พอมีหม่องจอดแล้วครับ แอดมิน หมาย จะไปไหนเจ๊ หมายแอดมินว่าสิจอดแถวๆนี้นะครับผม คิดว่าน่าจะจอดว่าได้แล้วมั้ง ต้องอีกเส้นหนึ่ง คงจะจอดว่าได้แล้ว รัศมีตรงนี้ติดแน่นอน ไฟแดงซ้ำ โอ้ย อันตราย หาหมองจอดครับผม เดี๋ยวจะเลี้ยวกลับไปใหม่นะครับผม เขียว ตรงซอยเคหะมันก็ ค่อนข้าง ลึกลับนะครับผมโอ้ตรงนี้ก็ได้ ตรงซอยนี่ก็ได้ จอดค่อนข้างไกลเลยนะครับผม เดี๋ยวสียางไป พอถ้าไปวนกับว่าไม่มองจอด โอ้ กว่าจะเสร็จนะครับผม สองทุ่ม58 นาทีนะครับผม เขาก็จอดรถไปไกลพอสมควรย่างออกมา แต่ว่าข้อดีก็คือมันสามารถ ขับออกได้ง่ายครับผมจอดไกล แต่ว่าอันก็อันตรายแน่ เขาก็อาศัยจอดไว้ ถนนสายหลัก เขาบ่ได้มา เมืองอุบลยามค่ำคืนนานแล้วนะครับผม ตั้งแต่สมัยเรียน ตอนนี้รถออกจากตัวเมืองหลายนะครับผม บางคนก็กลับโรงแรม ที่พัก โรงแรมทอแสง ออกมาแป๊บเดียวถึง ท่าวังหินแล้วนะครับผม